ครับวันนี้ครับวันนี้นะครับผมแบงค์การาจครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ เชฟตาหวานครับกับสีสีดำครับ เป็นสีน้ำเงินอมฟ้าทะเลน้ำลึกครับ ตัวเนื้อสีครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่แบงค์การาจพร้อมเกรดแลกเกอร์ครับเป็นแลกเกอร์นกแก้ว ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยครับ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับจ่ายจบ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเป็นชุดโปรครับ เป็นงานเคลมประกันภัย แอล เอ็ม จี ป หนึ่ง ครับ เคลมเปลี่ยนสี พร้อมเกรดแลกเกอร์ครับเป็นแลกเกอร์นกแก้ว โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อแบงก์การาจศูนย์หกเจ็ดแปดเจ็ดห้าห้าสี่แปดครับ ขอบคุณครับ